คือของโรงพยาบาลกลุ่มโรงพยาบาล กรุงเทพเนี่ยก็จะมีการเติบโตสองลักษณะอย่างที่นักลงทุนเห็นนะคะก็คือการเติบโตจาก ธุรกิจปัจจุบันหรือเรียก organic growth แล้วก็การที่เราไป acquire โรงพยาบาลเพิ่มเติมซึ่งปีที่แล้วเรามีการเพิ่มโรงพยาบาลเข้ามาหลาย แห่งนะคะซึ่งณวันนี้เนี่ย ถ้ามองโรงพยาบาลทั้งหมดเราจะพร้อมที่จะเปิดอยู่ประมาณ สี่สิบสาม แห่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในธุรกิจในปีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเน้นก็คือการที่เร่งโรงพยาบาลที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะคะแล้วขณะเดียวกันก็มองการขยายตัวด้วยเพราะว่าเราตั้งเป้าว่าเราจะได้ห้าสิบโรงพยาบาลภายในปี สองพันสิบหกนะคะซึ่งซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นการเร่ง การเติมพื้นที่ของโรงพยาบาลในจุดต่างๆให้ครบค่ะ
ตรงนี้จะเติมในส่วนของพื้นที่ไหนบ้างครับในต่างประเทศหรือว่าในประเทศเป็นหลัก
หลักๆเนี่ยเราคงมองในประเทศก่อนนะคะแต่เราก็ไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับเรื่องของการลงทุนต่างประเทศนะคะ โรงพยาบาลในประเทศณวันนี้จะเห็นว่าเรามีโรงพยาบาลในกลุ่มที่เป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้แล้วก็ภาคกลางครบแล้วเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลที่เพิ่มก็คงจะเป็นเราเรียกว่า spoke นะคะคือ hub เรารันในลักษณะที่เป็น hub and spoke เอ่อ spoke ก็คือตัวโรงพยาบาลลูกๆที่พร้อมจะส่งคนไข้มาใช้บริการของโรงพยาบาลที่เป็น hub ในภาคต่างๆค่ะ
สำหรับเป้าหมายการเติบโตของรายได้เองเราเราคิดว่าจะเติบโตสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะในปีนี้
ปีนี้เนี่ยเรามองไว้น่าจะเติบโตประมาณสัก สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าสถานการณ์ไม่มีอะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเรามีการทั้งขยายโรงพยาบาลใหม่ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ คิดว่า top line น่าจะพอเห็นได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีธุรกิจที่ไม่ใช่โรงพยาบาลก็คือปัจจุบันนี้เรามีบริษัทยานะคะเรามีบริษัทน้ำเกลือเรามีร้านขายยาซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เสริม ในแง่ของตัว รายได้รวมให้ให้น่าจะน่าจะถึงเป้าได้
อย่างนี้ในเชิงศักยภาพในการทำกำไรน่าจะเติบโตสูงกว่าปีที่แล้วไหมครับ
ตัว EBITDA level หรือตัว net margin เนี่ยเราพยายามที่จะรักษาระดับให้เอาเป็นว่าไม่น้อยกว่าเดิมนะคะในเชิงของเปอร์เซ็นต์แต่ในเชิงของ amount เนี่ยมันควรจะเติบโตขึ้นเมื่อเรามียอด revenue ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
ถามถึงกระแสในรูปแบบพันธมิตรนิดนึงฮะว่าก่อนหน้านี้เองก็มีกระแสเข้ามาตรงนี้ทาง โรงพยาบาลกรุงเทพมองในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
น่าจะถามถึงกระแสเมื่อตอนต้นปีใช่ไหมคะในเรื่องของโรงพยาบาลในต่างประเทศ จริงๆต้องบอกว่า โรงพยาบาลที่ในต่างประเทศขณะนี้เนี่ยมีความสนใจ ธุรกิจหมายถึงการขยายมาในประเทศไทยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเข้ามาลงทุนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้เพราะศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยมีการขยายตัวเยอะมากเราอยู่ตรงศูนย์กลางของอาเซียนถ้าอาเซียนเปิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาเซียนด้านบนหรืออาเซียนด้านล่างเนี่ยเราสามารถทำธุรกิจได้หมดเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าการเข้ามาถือหุ้นในลักษณะที่ จำนวนที่ไม่มากนักเราถือว่าจำนวนที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยคงไม่ทำให้ธุรกิจเราเปลี่ยนแปลงนะคะก็คงเรายังคงดำเนินธุรกิจหลักตามนโยบายของ ซี อี โอ แล้วก็ตามสิ่งที่เราได้วางเป้าไว้ชื่อนะคะเราเปลี่ยนจาก บี จี เอช เป็น BDMS เนี่ยเพราะว่าวันนี้เรามีธุรกิจหลายอย่างคือ Bangkok Dusit Medical Services คือเราทำธุรกิจหลายด้านเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีใครเข้ามาลงทุนอันนี้เราไม่ถือว่าเราไปปิดกั้นไม่ได้เนื่องจาก Market Cap เราใหญ่มากแล้วก็เป็นที่สนใจนะคะก็เอาเป็นว่าไม่มีปัญหา กันนะคะ